สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ GuyPlaza เป็นนัก cast เกมที่หล่อที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นทางด้านของตำแหน่ง offlane นะผม ซึ่งในเกมนี้ก็จะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะ เนื่องจากผมตัดมาตอนหน้าของการ draft ตัวนะครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ก็คือการที่ผมตัดมาตรงช็อตเนี่ยก็คือจะให้ดูว่าเวลาผมเลือกตัว ผมแบบไม่ได้เลือกตัวตามใจชอบนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็คือแบบจะเลือกตัวแบบแก้ทางทีมตรงข้ามนะผม ทำให้แบบเราเล่นง่าย แล้วก็ทีมตัวเองเล่นง่ายนะครับผม ทีมนั้นเปิดเป็น
ตาคุณเลือกแล้ว
ลัมเบอร์แล้วก็ฟอร์เรนนะผม จริงๆเกมนี้ผมคิดว่าผมจะเล่นเป็นตัวล้วงดีกว่านะ แต่คิดว่าถ้าเอาอาเลนโอเมนมาไม่เหมาะนะ ถ้าหยิบแม็กมาก็โอเคอยู่นะ หยิบแม็กมาแพนด้ามาโอเคอยู่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่ผมเป็นคนที่เล่นแพนด้าไม่ค่อยช่ำนะผม ก็เลยหยิบแม็กมาเนาะ วิเลนนี่คือแบบหกสิบสองเลยแหละ ถือว่าเยอะอยู่นะ เออ ส่วนเรื่อง item พลังแฝงและ rune ผมก็จะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผม
ของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เพื่อนเราก็ขิงวิเลจครับผม เราก็ขิงไปเลยครับผม ทีมนั้นป่าเป็นนาคอสนะ คือถ้าเกิดเราพุ่งไปเนี่ยแล้วนาคอสกด ulti พอดีนะเออ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
เราก็จะแบบ เล่นกับนาคอสยากอยู่นะครับผม คือแบบชนะทางยากอยู่อะเออ แต่เอาจริงๆตัวเรามันก็ชนะทางนาคอสอยู่นะ พอเล่นได้นะ เลยเหมือนทีมนั้นเขาจะเอาเป็นอเลสเตอร์ มาเลนกลางนะผม ซึ่ง น่าจะเอามาแก้ทางผมกับเอรันดอร์นะครับผม แล้วก็ลอเรียวด้วย มันมีแบบตัวพิ้วไง
เหลืออีกสิบ
ตึงจี๊ด เดี๋ยวสู้บอกตึงจี๊ดเลยนะ เรามาดูกันในเกมเลยครับผม คือในเกมนี้จริงๆหยิบเป็นแพนด้ามาก็ได้นะ ตัวมันไม่ชนะทางฟอร์เรนนะ แม็กมันก็ไม่ชนะนะ เนื่องจากฟอร์เรนมันเป็น fighter ที่แบบชนะทางเกือบทุกตัวนะ ถ้าเป็น fighter ด้วยกันนะ ถ้าจะให้เราหยิบโอเมนหรือว่ามาทอสมาเล่นหรือว่าสกัดเนี่ย มาบวกกับฟอร์เรน มันก็เล่นไม่ไหวนะ เพราะว่าเขาก็จะบังคับเราให้เราอยู่ในเลนด้วย การที่เราหยิบแม็กมาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการตัดเลือดฟอร์เรนแล้วก็
การกลับมาของข้า
ในเรื่อง teamfight นะ ทำให้แบบให้เราแบบเดินเกมง่ายผมก็คือแม็กเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เติมเลนไว้ผม แต่เวลาจะไป
ราศัตรูให้สิ้น
เดินไปเคลียร์เลนอะไรนะมันจะเดินช้านะ เนื่องจากมันไม่มี skill เคลื่อนที่นะเออ แต่อย่างฟอร์เรนเนี่ย คือมันเป็นตัวที่โหดในเลนจริงเว้ยแต่แบบข้อเสียคือมันเป็นตัวที่แบบเติมเลนช้านะผม เราก็ใช้ข้อดีของเราผมก็คือแบบไปเติมเลนไว้ผม เป็นข้อได้เปรียบของแม็กนะ การล้วงแนวหลังผมมองว่าแม็กน่าจะล้วงดีฝ่าฟอร์เรนนะ เออ เท่าที่ผมชนเลนมาหลายๆตัวนะผม ช็อตนี้ก็เคลียร์ไปก่อนแล้วผม เพื่อนเราบวกนะ เราก็มาช่วยเพื่อนก่อนเลยผม ยังไงช็อตนี้ ตอนนี้น่าจะถอยๆมาก่อนนะ จริงๆ ถ้าเราเอาเป็น Execute มาเนี่ย มันจะทำให้เราแบบว่า solo queue ฟอร์เรนตั้งแต่ต้นเกมได้ง่ายนะ เออ ตอนนี้ผมก็ปิดเสียงเพื่อนไปนะ รู้สึกว่ารำคาญนะ เออ เหมือนฟอร์เรนจะได้มังกรเล็กครับผม เหมือนเมื่อกี้ไมค์เพื่อนมันแบบมันมีเสียงรบกวนด้วยผม ตอนนี้ก็บวกไปเลยครับผม เฮ้ยผมไม่ได้เอา เอ็กคิว มานะ ถ้าผมเอา เอ็ก คิว มาผมกล้าบวกนะเมื่อกี้ แต่เขาเป็นฟอร์เรนไงเออเขาน่าจะสวนเราได้อยู่ จริงๆ เล่นเป็น offlane ผมแนะนำให้เอา flicker หรือ sprint มานะเออ แต่ Execute มันก็เหมาะกับแม็กไหมมันก็เหมาะแหละ แต่แบบ มันก็เป็นช่วยในเรื่อง damage เรื่อง damage ของแม็กเนี่ยเราสามารถบิวเป็นของ damage ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ผม เราเวลสี่แล้วนะ พยายามเลือกตัวดีๆผม มังกรเล็กเราต้องได้สักคิวสองคิวอะเออถึงมันจะดีนะ แบ็กมันเป็นตัวที่เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game แล้วแต่ late game เล่นยากนิดนึงเพราะว่าทีมตรงข้ามเขาแบบจะออกแข็งมาแก้ทางแม็กไงเออ ตอนนั้นก็ได้เป็น Dark Slayer ไปเลยผม แต่ผมมองว่าต้นเกมได้เป็นมังกรมันคุ้มกว่านะเออ ตอนนี้ก็บวกไปเลยผมโอ้โหช็อตนี้ฟรีดิเรียบร้อยโห แล้ว roam เราเล่นดีจัด คือเมื่อกี้ roam เราแบบช็อตจังหวะแบบสวยมากเลยผม ตอนนี้พุ่งไปที่คาเฟ่เลยผมอ้าวแล้วเอลสูก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ให้พี่ได้ค่าบ้าง ให้พี่ได้เฉิดฉาย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอ้ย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 ยังไงยังไง ยังไงครับฟอเรน โอ้รอดไปได้นะ จริงๆช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิดผมกด sprint นะเออแล้วก็ไล่ตามน่าจะได้อยู่ไง เดี๋ยวโดนอาริเตอร์จับไงเออ เรียบร้อยผมรอเรื่องนี้ถือว่าตึงนะ ขนาดเจอตัวจับยังเล่นได้เลยผม ต้นเกมทีมเราเล่นดีกันทุกคนเลยผมไม่พลาดเลยนะ แต่ late game ผมมีคาเฟ่อยู่นะ เออ ประมาทไม่ได้นะครับผม คือแม็กเนี่ย ถ้าจะให้ solo queue เหรอ ของสองชิ้นก็จะพอนะสำหรับการ solo queue แต่มันจะยากหน่อยไงเออ มันจะละยากหน่อยตอนนี้ก็บวกไปเลยผม โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ โอ้ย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 โอ้โห เรียบร้อย แรกๆกันไปผม โอ้แล้วป่าเราตายด้วยไม่คุ้มเลยนะ นาคอสเขาไม่ตายไง เออ แล้วป่าเราตายแทนไง เอรันดอร์ตายไง เออ ตอนนี้พยายามดูแบบดีๆครับผม พุ่งไปหาคาเฟ่คาเฟ่ตายเรียบร้อย พุ่งไปหาใครดีโอ้ตัดสินใจยากว่ะ โอ้รู้อย่างนี้น่าจะพุ่งไปหานาคอสเออน่าจะพุ่งไปหานาคอสแต่แรก จริงๆนาคอสเขากลัวเราอยู่นะถ้าเกิดเป็นหนึ่งหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปบวกกับฟอเรนนะเออเราเน้นเติมเอาดีกว่า ตอนนี้ก็ให้เพื่อนสลับมาเลยครับผม เรารอให้ป่ามาเติมเลนเรานะเออ ถึงจะสู้กับฟอเรนได้นะ ขอ creep หน่อยนะก่อนสลับ เดี๋ยวให้เอลสูไปตี creep ต่อจากเรานะ ตอนนี้เพื่อนเราบวกกันแล้วผม มันจะแพ้ไฟนะเพราะว่าคนน้อยกว่าไงเออเรียบร้อย เอลสูได้ป้อมบนนะผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะแต่เราเสียป้อมล่างไงเออ จริงๆผมเอามาล้วง carry นะเกมนี้ ไม่ได้แบบบวกกับฟอเรนซึ่งหน้านะฟอเรนก็จะอาจจะแบบหงุดหงิดหน่อยเนื่องจากไม่ได้บวกกับเรานะเออ ตอนนี้ก็ล็อกไปที่คาเฟ่แล้วผม น่าจะตายแน่นอนนะผมช็อตนี้ไม่รอดนะผม โหถ้าผมโดนจับได้ไงอันผมไม่รอดดิครับอย่างนี้ เรียบร้อยโอ้โห เนี่ยมันแก้ทางแม็กได้เลยผม แต่เอาจริงมันก็ไม่ได้แก้ทางขนาดนั้นนะเออถ้าเกิดเรากะจังหวะดีๆรอให้แบบอเลสเตอร์จับก่อนแล้วเราค่อยเข้านะเออ แม็กเอาจริงมันเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะอยู่นะค่อนข้างเยอะอะเออ ตัวแม็กมันไม่มีดูดเลือดนะมันมีแต่ตัดเลือดนะผม เล่นแม็กไม่จำเป็นต้องออก item ตัดเลือดก็ได้นะ ตอนนี้ยังไงอุ้ยเกือบลัดได้ แล้วเหมือนฟอร์เรนอยู่บนนะผมเราก็บวกไปเลยผมเพื่อนเขามาเติมไม่ไม่ทันแน่นอน เอรันดอร์มันจะฆ่าได้นะเรียบร้อยผม ยังไงเอ้ยช็อตนี้ผมว่าสวยว่ะ เฮ้ย เพื่อนเรารวบสวยเรียบร้อยผม โหแล้วรอเลี้ยวไปลำยันในป้อมเลยผม จริงๆผมก็อยากจะเข้านะแต่ผมกลัวว่าผมจะตายเอาดิ ทีมเราแม่งก็ตึงชาติ คำว่าตึงชาตินะ แวนการ์ดนี่ตีป้อมแรงมากนะเออ ถ้าทีมไหนเอา dark บ่อยๆนี่คือแบบโอ้โหได้เปรียบมากๆเลยนะช่วยในการดันเลนด้วยผม เป็นข้อดีของแม็กนะเนื่องจากแม็กมันเป็นตัวที่แบบดันเลนไม่เก่งนะมันแบบมันเป็นตัวเน้นเติมนะเออเป็นสายล้วงเลย ในเกมนี้ผมจะขึ้นเป็นของกันชิ้นเดียวนะเนื่องจากผมจะขึ้นเป็นทอยนะ เหตุผลที่ผมขึ้นเป็นทอยเพราะว่าบางจังหวะผมก็จะโดนอเลสเตอร์จับด้วยครับผมเออเราแบบเราโดนง่ายไปอ่ะเออ ออกเป็นทอยมามันจะแบบดูคุ้มกว่านะ ตอนนี้ขอจับแล้วเข้าเลยนะ เลือก carry ก่อนนะผมแต่เรา solo queue ยากอยู่นะ โอ้ยช็อตนี้ไม่ตายว่ะต้องออกว่ะ รอดไหม ต้องรอดต้องรอดสาธุสาธุสาธุ รอดเฉยว่ะ ถ้าเมื่อกี้หยิบเป็น Execute มาผมตายแน่นอนนะผมไม่มีจังหวะออก รอเลี้ยวเราลำยันในป้อมเลยผมโอ้โหเป็นตัวที่ได้ป้อมดีมากเลยผม ได้สองคนปะโอ้ได้มาคนหนึ่งคนว่ะรอเลี้ยว เฮ้ยช็อตนี้น่ามี ulti ว่ะโอ้โหเสียดายจริงๆ พยายามหาตังค์นะผม จริงๆแม็กมันเล่นเป็นพลังแฝงรวยได้นะเออ สุไม่มาช่วยหน่อยวะ หมายถึงเอลสูนะเออตอนนี้ผมก็ลาดได้ผมเรียบร้อยดีครับ ก็หวานหมูดีครับอย่างนี้เสร็จโจนี่ครับ สกอร์เรานี่พอๆกับ roam เลยนะเออผมก็นึกว่าผมเล่นตำแหน่ง roam นะ ตอนนี้แม็กสามารถ solo queue ได้แล้วนะอาจจะแบบไล่ยากนะแต่ถ้าเกิดมีของ damage สักสามชิ้นนะ แม็กค่อนข้างจะแบบ solo queue ไปแบบอยู่หมัดเลยนะเออเรียกว่าอยู่หมัดเลยนะ ต้องให้ได้ดาบแดงก่อนนะ คือเกมนี้ผมลังเลเว้ยในการออกทอยหรือว่าออกเกาะไฟนะเออแต่ออกเกาะไฟก็คุ้มนะเกมนี้แต่ถ้าขึ้นเป็นทอยดีฝ่านะ ตอนนี้ผมล็อกไว้ที่อาร์เลเตอร์ครับผมเรียบร้อยครับอย่างนี้ เอาแล้วผมไปกดหยุดก่อนโอ้โหเรียบร้อย ไม่งั้นนะพุ่งใส่ได้เลย เรียบร้อยได้มาสองคิวตายไปหนึ่งคุ้มอยู่นะ ตัดแนวหลักเขาออก เดี๋ยวผมลังเลผมจะออกเป็นเกาะไฟก็ได้เกาะไฟก็ดี ทอยก็ได้ครับผม ผมว่าขึ้นเป็นทอยดีกว่านะเออ มันน่าจะดู work กว่า เห็นไหมเกมนี้ผมไม่ได้แบบปะทะกับฟอร์เรนเลยนะ คือเล่น offlane เนี่ยไม่จำเป็นต้องชนะเลนก็ได้นะ แค่ไปเน้นเติมเพื่อนแบบ ไปล้วงแนวหลังให้ได้ครับผมเออ เขาจับไปแล้วว่ะแต่ carry เขาเลือดเต็มว่ะผมโซโล่ยากอยู่นะ แต่จะลองดูผม carry เขาฮิวเลือดไปด้วยว่ะ แลกได้ไหม ผมไม่ได้ว่ะเรียบร้อย ช็อตนี้เป็นช็อตโยเลยนะก็ไม่แนะนำให้ทำตามผม เรียบร้อยล่างเราก็แตกไปแล้วนะ ตอนนี้ดูดีๆผม เรามี sprint นะมันเป็นความมั่นใจในการที่เราแบบดันป้อมได้สูงนะเออ ตอนนี้ก็ไปเลยผมเพื่อเราจะเข้าไหม เรียบร้อย โอ้เพื่อนเราไม่ไม่ตามอ่ะคาเฟ่มีดูดเลือดด้วยจบแล้ว คาเฟ่เหมือนจะออกดูดเลือดเออใช่ดูดเลือดแรงมากเลย เราต้อง burst เขาให้ตายชุดเดียวผม ต้องให้คาเฟ่เจ็บเลือดสักครึ่งหลอดนะถึงเราจะแบบโซโล่ได้ง่ายนะ ถ้าแบบเนี้ยเราเล่นยากมากเลย นอกจากเขาไม่ได้อยู่กับทีมนะไม่ได้อยู่กับ roam เหรอเออ แล้วฟอร์เรนนะผมคนข้างครับผม ก็เรียบร้อยไปเลยผมเข่าซุดเลยนะฟอร์เรน ผมไม่แน่ใจว่าการพูดของผมมันพูดเร็วหรือเปล่าไงเออ ตอนนี้ก็เปิด map ดูผมนาคอสผม พุ่งไปแล้วยาฮูขู่ๆไว้ก่อน ฉันไม่พุ่งจริงหรอก แกมากันเยอะถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งผมสู้นะนาคอสนะ ตอนนี้ก็จะเป็นกลางเกมแล้วนะใกล้ๆ late แล้วเราก็พอเล่นง่ายอยู่นะตัวเราอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะ จริงๆเล่นแม็กแนะนำให้ออกของ damage สักสามชิ้นนะผม rune ผมก็ใช้เป็น rune เจาะเกาะเลยนะ ถ้าออกของสามชิ้นนะมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลยนะ แต่มันก็แล้วแต่ตัวนะผมยิ่งถ้าเกิดเราเป็นโอเมนสกัดเนี่ยออกของ damage เยอะๆอาจจะไม่ค่อยคุ้มไงแต่แม็กมันคุ้มไงเออ ช็อตนี้เราก็ล็อกไปเลยผมน่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมช็อตนี้ เรียบร้อยพุ่งไปเลยผมโอ้โหต้องต้องได้แล้ววะ โอ้โห แม่งเหมือน solo queue ยากอย่างวะ เรียบร้อยผม แล้วก็ไปดันป้อมผมดันเลน สกอร์เรานี่พอๆกับ roam นะ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะได้ เอ็ม วี พี ง่ายนะเพราะว่าเราได้ assist เยอะเออ แม็กมันตัวที่ได้ assist เยอะอยู่แล้วผม ช็อตนี้ป้อมใหญ่เราไม่น่าจะทันนะไปดันป้อมอื่นดีกว่า เฮ้ยเกือบโดนลัมเบอร์ยกไป ไม่ได้เอาคุ้ม เขาหมายถึงอะไรวะเราเรียกเขาอะ เราเรียกทีมเราอะ สกอร์นี้ไม่ต่างอะไรจาก roam นะเอาจริงๆนะหกห้าสิบเจ็ดเนี่ยโอ้โห assist นี่คือแบบเยอะมากๆเลยผม ตอนนี้เราก็เคลียร์ไปเลยผม ช็อตนี้ แล้วคาเฟ่เลือดน้อยอย่างนี้ตายล้านเปอร์เซ็นต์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 เรียบร้อยโอ้โหตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอ โอ้โหผมแค้นตัวนี้จัดขอขอขอเพื่อนขอขอขอได้ไหมล่ะ ขอได้ไหมล่ะโอ้โห ลาดแบบตึงๆเฮ้ยช็อตนี้ก็จบกันไปเลยครับผม เรียบร้อยผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายผม แต่เราก็แบบตายเยอะหน่อยนะ คือบางช็อตผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำตามผมนะ แบบช็อตที่ผมไปฆ่าคาเฟ่เลือดเต็มหลอดแล้วผมเข้าไปคนเดียวผม เออ มันเสี่ยงอยู่ การเล่นแบ็คดีต้องเข้าในจังหวะซ้อนนะผม อย่าไปเข้าจังหวะเปิดนะ ถ้าจะเข้าจังหวะเปิดเนี่ย เราต้องมั่นใจว่าเพื่อนเราจะตามหรือว่าเราฆ่าได้นะ เออ เอลสุก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเลยครับผม ผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะ แต่ผมได้เป็นอันดับสองนะ เออ จะไม่ได้อันดับสองได้ยังไงก็แบบคุณดูดูเหรียญนี่ โอ้โห assist พอๆกับ roam เลยเลยครับผม ไอเทมก็จะออกเป็นประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม